สวัสดีครับ เจอกันช่องอ้ายอาทลั่นทุ่งครับผม วันนี้เรามีโอกาสแวะมาทางกาฬสินธุ์มากินบุฟเฟต์ทุเรียนนะครับผม เดี๋ยวมาชมทางร้านอยู่กาฬสินธุ์กันเลย ทุเรียนหมอนทองโลละ 20 กว่าบาทนี่ คนก็มาอุดหนุนหลายนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ มีหลายๆอย่าง ลิ้นจี่ด้วย นี่ครับผม เพิ่นว่าให้เข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในเลยนะครับ
บุฟเฟ่ต์เหรอคะ
บุฟเฟ่ต์ครับ
บุฟเฟ่ต์เนี่ยเชิญชำระตังค์ลงเพื่อลงเวลาได้เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็
เดี๋ยวสอบถามแม่ค้าก่อน
<laughs> ได้ค่ะ
เปิดมาโดนแล้วบ่ครับนี่ครับ
เปิดวันที่ 5 ค่ะ
วันที่ 5 ไวๆ อยู่เนาะ โอ้ย มีโอกาสได้แวะมาเล่น
<laughs> ตอนนี้ร้อน ลูกค้าก็ยังมาเรื่อย
ๆ มาเรื่อยๆ เนาะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็คือบุฟเฟ่ต์ของเราจะเป็นแบบว่าจะแกะให้ใหม่เลย
ครับผม
เราจะบ่ค่อยแกะไว้หลาย เพราะว่าถ้าแกะไว้แล้ว มันซ้ำ มันหยัง มันบ่เป็นตากินไหมคะ
ครับผม
แต่ถ้าลูกค้าก่อนที่จะเข้าไปคือลูกค้าสั่งเนื้อที่ชอบไว้ได้เลย
ครับ
แล้วก็พอเราไปนั่งเสร็จแล้ว ถ้าผลไม้ที่เนื้อที่เราสั่งมาเขาถึงจะเริ่มจับเวลา
ครับผม
เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ก็คือฟรีหมด ยกเว้น
โอ้
น้ำดื่มที่อยู่ในตู้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ครับผม ขั้นตอนแรกคือจ่ายเงินก่อนนะครับผม ครับผม
จ่ายตังค์เพื่อ
จ่ายตังค์ก่อน
ลงเวลาเข้าเราชอบเนื้อแบบไหนเอ่ย
ครับผม เอาแบบบ่ถือว่าแหลวครับ ประมาณ
กรอบนอกนุ่มในหรือว่าพอดีกิน
แม่นครับผม พอดีกินครับผม
สุกพอดีกิน เพราะสุกพอดีกินตอนนี้มีเนื้ออยู่ค่ะ แล้วก็อยู่ในตู้
ครับผม
ทุกครั้งที่เราออกมาจับทุเรียนดูหรือว่าหยิบทุเรียนให้สวมถุงมือด้วยนะคะ ถุงมืออยู่ด้านโน้นข้างจาน
ครับผม นะครับผม จะจ่ายตังค์นะครับ ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ
โอ้
ร้อนกินก็ได้ค่ะ ชั่วโมง
คือว่าแบบให้เวลานานมากเลย ดูอาหาร
มาคนเดียวเหรอคะ
เห็นครับ อยู่
นะครับผม อันนี้ก็ทีมงานร้านบ่ครับนี่ครับ โอ้โห บุฟเฟ่ต์หลายๆ อย่างนะครับ อะไรวะครับ น่ามากินน่ามาชิมครับผม ผมก็เห็นแบบแชร์อยู่ใน เพจกาฬสินธุ์ครับผม ผมก็เลยตามมา เดี๋ยวเรามาหยิบทุเรียนนะครับ
มา
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า
ขอบ้านนะครับ
มาเลือกได้เลย
อ้าวเจ้าของร้านเพิ่นใจดีมากครับ
ถ้าเนื้อไม่ได้ก็บอกนะครับเดี๋ยว
ครับผม
จะปาดให้ใหม่
อืม
ครับหยิบเลย ปูข้างในลองปูข้างในลอง
ภูใหญ่ๆครับผม
จับดูมันได้ไหมเนื้อ ได้ปะ
ได้ได้ได้ครับผม มา เอาสามเลยครับ
เอามาเลยเออหยิบมาเล่ย
นี ไป
ไป
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไป อ่ะ นั่งอย่างนี้นะครับ โอ้ มาครับผมสวัสดีครับผม มีโอกาสนานๆที ขอมา โอ้โห ดูครับผมเนื้อ เน้นๆ คือว่าน่าจะคุ้มกว่าที่เราซื้อเป็นโลนะครับผมเดี๋ยวจะลองพาชิมกันเลยครับ โอ้หอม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  อร่อยอร่อยเนื้อพอดีเลยครับ ชอบอย่างหนึ่งครับผมแช่เย็น อร่อยอร่อย แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลย โอ้โห อร่อยอร่อย นี่ มาอย่างนี้ เขามีน้ำให้ดื่มด้วยเดี๋ยวไปกินน้ำ ผลไม้ขึ้นชื่อทุเรียนนะผมช่วงนี้ครับ คือว่าเนื้อหอมหอมแช่แข็งอะอร่อยครับผม ครับ คนที่ชอบในสายแบบทุเรียนทุเรียนน่าแวะมากผม เดินทางมาทางแบบ เมืองกาฬสินธุ์ทางไปกมลาไสยครับ ผู้ใดที่เป็น FC ผมก็เลยบ้านไอ้วุฒิกาฬสินธุ์มาแป๊บเดียวเลยครับ ประมาณ2 กิโล ลูกที่สองเริ่มแน่นแล้วครับผม ไม่น่าล่ะเขาถึงกล้าให้กินเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะ กินยังไงก็ไม่หมด ถึง1 กิโลนะครับผม ถือว่าเด็ด อันนี้จะ เหลวหน่อยแต่ว่าผมชอบแข็งๆนะผม เดี๋ยวพาลองลิ้นจี่นะครับผม เริ่มเละแล้ว มือเรา อยากเช็ดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองลิ้นจี่ ผลไม้หลากหลายเลย เพราะว่าแบบมาแบบเห็นมีส้มตำมีข้าวเหนียวมีไก่ทอดไก่หยังกันแบบมากินคือว่ากินบุฟเฟ่ต์อาหารเที่ยงเหมือนกินบุฟเฟ่ต์เนื้อย่างอาหารแลงอะไร อืม ลิ้นจี่ คือเคยแชร์ลง เฟซเนี่ยอยากมาแต่โดนแล้ว ก็เลยถือโอกาสมาเลย เป็นวันหยุดครับผมหยุดลาของผมเอง ลองเงาะลองเงาะ นี่ เวลากินเราเยอะแยะครับผม1 ชั่วโมงครึ่ง กินไปเรื่อย ชิวๆ ตามด้วยทุเรียนอีก กินบ่เบิร์ดนี่มีโดนปรับบ่ครับเนี่ยครับ
ตามได้เลยค่ะ
อะไรครับ
การช่างค่ะให้กลับบ้านเลยค่ะทางไหน
ครับ แล้วจะแบบเขามีกติกาให้นะครับผม นี่ผัดกินบ่เบิร์ดอะ ถ้าไม่หมดสั่งเนื้อตามน้ำหนักครับผมกิโลละ450ครับผม คนกำลัง เริ่มทยอยมา เปรี้ยว อันนี้จะเป็นแบบ เนื้อจะเละๆออกหน่อยนึงครับผม แต่เนื้อแบบกรอบๆนอกนุ่มในนะครับผม แต่บอกเลยว่าหอม เปียงที่3ครับผม ไปก่อน เรากินเงาะเรากินเงาะ เหลืออีกว่าพี่ก็กรอบ
กำลังแกะค่ะกำลังแกะ
เดี๋ยวรอครับ
แต่มันจะไม่กรอบจ๋าช่วงเนี้ยมันแดดร้อน
ครับผม ก็ได้ยบจะว่าห่อแซ่ไว้มันก็นิ่มตัวนิ่มสักหน่อย
เพราะว่า จ้ะ ความหมายคือขาเขา
เดี๋ยวจะรอกินแบบกรอบ
เอาไว้ข้างนอกมันสิครับมันกระสูบเลยแป๊บเดียว
ๆครับผม เดี๋ยวนางรอ
หนึ่ง
บ่เปล่าครับผม
กินรอ กินไม่ได้สิกินรอเลย มัน
อยากลองเอากรอบๆนะครับผม
ถ้าแต่ว่าเนื้อตัวนี้เนื้อตัวใหญ่ถ้ากรอบมากมันจะไม่หวานนะคะจะออกมัน
ครับผม ครับผม
แต่ว่าถ้าสุกนิดนึงมันจะ
เอากรอบสุกนิดนึง
ถ้าสุกนิดนึงมันจะออกหวานนิดนึง
ครับผม ไปครับผม เดี๋ยวสั่ง แบบสั่งเนื้อทุเรียนโลละ450เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้
เอาเนื้อพอดีกินเหรอ
เอาพอดีกินครับผม
กรอบนอกนุ่มในเหรอ
ครับผมก็ต้องเอาเละข้างในครับ เอา คนมาอุดหนุนเยอะแยะเลยครับ
ทานเนี่ยมันได้
เอากลับบ้านผมพี่
ครับผม
เอากลับบ้านโลนึง
ครับผม เดี๋ยวให้พี่ๆเพิ่นปอกโชว์นะครับ
พอดีกินมาโลนึง
ยูทูบอีกสองเลยจ้ะ
ช่องแอดลั่นทุ่งครับผม ไออาร์ตลั่นทุ่ง
เพื่อไอ
ไออาร์ต
คน
เดี๋ยวให้ปอกโซ่ครับผม
มือปราบนี่ต้องสมบูรณ์
เขาคอเขาจะรู้เรื่อยอยู่ครับประมาณแบบ พอดีกินประมาณนี้
แม่นครับผม
มันจะมีเสียงประจำตัวครับ
จะมีเสียงครับผม
ประจำตัวเยอะเนาะ
ปุ๊บปุ๊บป๊อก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 
<laughs>
อันนี้กรอบนอกนุ่มในถ้าบ่มักเออที่นะ
เออ
เข้านี่แหละ
เอานี่แหละว่าท่าน
มาทักมา
อันนี้จะโลเอา4 โลเนาะ เอ๊ะ4 โล
โอ้
ฮัลโหล
5 โล 8
4 โล 8
4 โลแปด
4 โล 8
นั่นนั่นนะ
เอาลูกนี้เนาะพี่เนาะ
4 โล 8
ครับผม
โอ้โห
619 บาทจ้ะ กินแห้งนักค่ะ
โอ้โหคอยกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ อ่ะก็ไหนนะจ้าสาว
แล้วก็ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ เนี่ยวิธีเคาะ ลูกนี้เคาะประมาณ ความรู้สึกประมาณเท่าไหร่
นิ่มจ้ะสุกนิ่มนะ
นิ่ม มันจะดังแบบจังเลย
ตุ๊บ
นี่นิ่ม <laughs> บางสิ
ถ้าเดือดยังอีก
ปักปักมา ต้อง
เลย
เคาะต้องเซียน
ส่วนข้าวเดียว
เดี๋ยวรอรอรอครับผม
นี่แม็กซ์เด้อ
ทานค่ะ
ข้างในเลย
นี่ เดี๋ยวรอเราก็สั่งจะเป็นของฝากนะครับผมเป็นของฝาก ทุเรียนของ เอาไปให้กันหลานอยู่บ้านนะครับ
เลือกทุเรียนนี่คือต้อง
ก็ถือว่าโลบ่แพงครับพอดีกินครับผม
บอกเนื้อ มัน
ถ้าพอดีแบบอยากกินจุใจก็ต้องมาแบบกินแบบบุฟเฟ่ต์นะครับผม
จับเสียงใหญ่
เอาแบบอิ่มๆเลย
อันนั้นมันไปใช้แล้วนะคะ
เดี๋ยวรอชมเนื้อที่เราสั่ง 1 กิโล
ของมีไฟกองคือกันบ่
นี่ครับลูกที่เราได้
มันกับเปลือก
บ่ฮู้ว่าจักโลนะครับที่สั่งเปลือกแล้วก็สั่ง
มันเป็นจริงเปลือก
ไอ้ในเนื้อล้วนๆว่าอันใดจะคุ้มกว่ากันรอชมเลย ว่าแบบใดเพิ่นสั่งเมื่อกี้นี่4โลหรือ5โลแม่นลูกนี้บ่ครับ
4 โล 8
4โล8รอชมว่าเราปาดเนื้อออกมาจะได้ถึงกิโลบ่นะครับ
โลกว่า
ตายครับ
ไก่เนาะครับ
ตาย
แต่ว่าผู้ใหญ่อีหลีครับผมแต่ละผู้นี่
แข็งนั่นเลย เจ้าไป
ช่วยกัน
แม่บีกินแล้วครับ
โอเคเริ่มความถามมันเป็นยังไง
ไปอยู่
หวานมัน
นี่
เนื้อสวยครับ
โอ้ย
ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ
บอ
แจ๋ว
แล้วล่ะก็ได้แซ่ดอกแซ่เย็นแซ่ยังอ่ะ
หวานมันหวานมัน เออครับกินพอดีก็แซ่บ
รอชมแล้วก็รอลุ้นไปพร้อมๆกัน
เจ้าเนื้อโลนึงบ่
แมน
ได้อยู่ประมาณโล
อืม
ครับ
พ่อกับโลนึง
ขนาดจากพ่อนะ
ประมาณนี้
ไปสั่งมึงก่อน
ครับผม
ที่แม่อันก็
ก็สั่งเป็นโล
ก็จะแบบแบบขายแบบคือเรื่องง่ายๆจ้ะเนื้อเนียนเลย
นี่ 3ผู้ใหญ่ๆ
อ๋อเดี๋ยวเรียกง่ายๆว่าต้องคุยดี
แม่นค่ะ บัดนี้พ่อแก้วมาเนี่ยค่ะเราใส่หน่อยก็ อันนี้เนื้อแป้งมันแบบมันใหญ่ไง
ในการเนื้อแน่น
เนื้อแน่นดีครับ
ในเหลืองดีครับ
ในเล็ก ในแก่ในดำ
คือแบบ บุฟเฟ่ต์มันต้องแบบผู้ใหญ่ๆจังซี่อยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
มันต้องแบบกินแบบ อิ่มจุใจของเรา ลูกค้ากำลังมาเรื่อยๆ
อร่อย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 นี่อร่อยหลายราคาค่ะอันนี้อร่อยมากอร่อย
คือแบบกำลังดังเลยครับผม
มากอร่อย
กำลังดังอยู่ในแบบกาฬสินธุ์แบบเฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์
มีเบอร์เล็กร้อย 120เบอร์เล็กขายแบบ
120
อืม ดูครับผม1 กิโล3 ภูใหญ่ๆ
อันนี้จะเป็นเนื้อเบอร์ใหญ่
นี่ของฝากของฝากของเราโอเคเดี๋ยวเราไปกินบุฟเฟ่ต์ต่อครับผม มาครับผมเราได้ของฝากมาแล้ว แล้วก็อันที่เรากินเหลืออีก1คู่นะผมที่เราจะกินเหลือเวลาอยู่ประมาณ30 นาที เอาก็ได้ของฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกินแล้วเขาเดินทางกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาจัดต่อ ครับเพื่อนเสิร์ฟแบบ เอาแบบกรอบๆนะครับครั้งเนี้ย นี่ขออนุญาตบริใส่ถุงมือเลย ดูว่ากรอบแค่ไหนครับผม อร่อยครับ ผมเนี่ย จะชอบทุเรียนแบบนี้ครับผมแบบบะเละบะเละแบบกรอบๆผมว่าเป็นทุกคนจะชอบมันผมไหม เละไรกะเจ้าของบ่ชอบแบบกินบ่ค่อยได้ครับ ต้องอย่างนี้เลย กินให้หายอยากเลยครับปีนี้เอาแบบจัดเต็มเลย อร่อยครับอร่อย ชอบอะไรมากไรกรอบๆต้องกรอบอย่างนี้ครับผม อย่างนี้เลย น้ำตาม มันมีคนว่า ใครกินทุเรียนห้ามไปดื่มแอลกอฮอล์นะผมกินอันนี้ผมก็คงจะต้องได้พักดื่มแอลกอฮอล์นะครับผม เพราะว่าถ้ากินทุเรียนแล้วไปดื่มแอลกอฮอล์มันจะเป็นฮ้อนใน เราก็ต้องแบบ กินที่มีราคาแพงแล้วเราก็งดแอลกอฮอล์สักวันสองวันครับผม หอม นี่นะ อร่อย คุ้มครับคุ้ม บอกเลยว่าคุ้มหลาย น้ำต้องตามนะครับ เลยครับผมหอมหอม เนื้อแน่นๆ นี่ บอกเลยว่าแช่เย็นจะอร่อย
มาเลยค่ะลองกินดู
ลองมาชิมดูนะครับผมบอกเลยว่า คุ้มครับผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มอีหลีครับผม
คุ้มเลยค่ะชั่วโมงครึ่ง
แมน ขนาดผมเล่นเหรียญน้องหัวยังอีก หลายแบบเรือหลายนาทีมากเลย นี่ครับผม
อันนี้น่ากิน
น่ากินครับผมทุเรียนต้องแบบกรอบนอกนุ่มในถึงจะอร่อยครับผมแล้วก็แช่เย็นแซ่บๆเอาครับผมเส้นทางที่เขาจะ ติดต่อสอบถามแล้วก็แวะมาได้ครับผม
อ๋อเส้นทางจากเป็นระหว่างกาฬสินธุ์ไปกมลาไสยจากกาฬไสยเข้ากาฬสินธุ์ครับผมจะอยู่ตรงถ้าออกมาจากกาฬสินธุ์จะวิ่งมาประมาณสัก5
ครับผม ครับผม
กิโล6กิโล
ครับ
ถ้ามาจากกมลาไสยจะวิ่งมาสักประมาณสัก7 กิโลครับผม
ครับผม
จะติดอยู่กับ พันทวีระหว่างพันทวีกับปตทครับผม
ครับผม
ครับผม ครับ
เส้นทางหลักมาง่ายๆครับผมลองแวะมาเบิ่งนะผมใครที่เข้ามาทางกาฬสินธุ์ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่แบบแม่ค้าแล้วก็ไอ้ไส้ใจดี
ครับ
ค่ะแวะมาได้เด้อค่ะ
แบบ แคบ ครับผม
บ่ได้มีแต่ทุเรียนอย่างเดียวมีหลายอย่างเนาะค่ะ
ครับผม
ผลไม้อย่างอื่นตำบักหุ่งไก่ทอดข้าวเหนียวมีเบิดค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ผมไม่ได้ตำมะฮุ่งตำหยังก็คือพากันกินข้าวมาแล้วก็เลยแวะเอามาเลยครับผม
ค่ะ
ไปครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม